เออตกมันตก เอาเร็วเอาไหมเนี่ย
ลมก็พัด หนาวก็หนาว
ตอนใส่ไม่ได้ถ่าย
โอ้ย
น่าจะหมานอยู่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
หาถังก่อนถังถัง
นี่น่ะ เอา ไป
ต้องใส่น้ำหน่อย เดี๋ยวใส่
เอามาเอามาให้หนู
อ่ะโอเคก็บอกงี้
ปลาไหลยักษ์ล่ะ
ก็น่าจะอยู่ในนี้แหละมันต้องมีสักตัวแหละ นั่น
หมดแล้ว
หนึ่งตัวดูกระบอกนี้ดิกี่ตัว
เดียว เออ โอ้ย
โอ้ สองตัวคู่เลย
สามละ
สามรอบ
เอาลองตัวนี้ดิ ได้ไหม
โอ้
ตัวเดียว อ้าว นี่ ดู โอ้โหปลาไหลยักษ์
โห
อุ้ยปลาไหลยักษ์
โอ้ยออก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 
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว โหเออเข้าไป ใหญ่จัดใหญ่เกิน โอ้ เดี๋ยวพ่อเทเอง อือกี่ตัววะเนี่ย อยาอยาอยาอย่าจับมา กี่ตัว
อ้าว อ่ะ
หนึ่งสอง
เหยื่อตาชาติคือหมานแท้เอาไปให้ตาชาติผัดเผ็ดแน่
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวเลย
หมดแล้วเลย
หมด
กี่ตัว ห้าตัว
ห้าหนึ่งสองสาม สี่ห้า
อ๋อ ตัวละกิโลเนี่ยสองโล
ห้าหกตัวนี่แหละมั้ง
อืม
โอ้ หนาว พอแล้ว คงไม่มีใคร ไปซื้อปลามาใส่กระบอกเทเล่นหรอกมั้งฝนตกๆอย่างนี้เปียก